นางเอกดังแชร์ภาพเบื้องหลังการถ่ายทำซีรี่ย์สุดฮ็อตนาทีนี้ นักแสดงหญิงมาดฝีมือ คิมฮเยซู อัปเดตภาพให้แฟนคลับและผู้ชมซีรีส์เรื่อง Under the Queen's Umbrella ติดตามผ่านอินสตาแกรมของเธอ และล่าสุดก็ได้เห็นความยากลำบากในการถ่ายทำซีรีส์ย้อนยุคผ่านภาพที่เธอโพสต์ลงอินสตาแกรม เธอโพสต์ในภาพชุดฮันบกพร้อมนอนแผ่บนพื้น แคปชั่นที่เธอเขียนคือ กลางฤดูร้อนเป็นวิธีคลายความร้อนในกองถ่ายที่ต้องสวมชุดฮันบกหลายชั้นในอากาศที่ร้อนอบอ้าว ติดตามเรื่อง Under the Queen's Umbrella ได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ทาง เน็ตฟลิกซ์